แรมขึ้น1 ค่ำนะฮะ ไปซื้อของตลาดนัดบางคนก็เตรียมแล้วนะไปซื้อของ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่วัดกำแพงแสนนะครับ จังหวัดนครปฐม เดี๋ยววันนี้มาดูหนังสองจอนะครับ นี่เป็นรถขนนะครับ รถขนอุปกรณ์ ทีมงานติดตั้งเสร็จไปแล้วนะครับ เหลือแต่ลงจออย่างเดียวนะครับ ตู้ก็ตั้งเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะได้คุยกับทีมงานนะครับ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่
<laughs> วันนี้ไม่ได้ไปร้องเพลงที่ไหนเหรอ
วันนี้ไม่ได้ไป
ใช้กี่คืนนี่
<laughs> จริงๆแล้วคืนเดียวแต่นี้มีเจ้าภาพมาต่ออีกคืนหนึ่ง
อันนี้คืนที่เท่าไหร่ละ
คืนนี้เป็นคืนที่สองของงาน
คืนที่สอง
เมื่อคืน
อ๋อ
กาวาวฉายไปแล้วคืน
อ๋อ วันนี้เรามาเสริมอีกจอหนึ่ง
ใช่ครับอันนี้เป็นเจ้าภาพอีกเจ้าภาพหนึ่ง
คนละเจ้าภาพกัน
มาแก้บน
วันนี้งานอะไร
เป็นจริงๆแล้วเป็นงาน ปิดทองหลวงพ่อประจำปีครับ
ประจำปี
ช่วงเดือนมีนา
อ๋อ แต่ที่เราลงนี่คือเป็นงานแก้บนนะฮะหรือว่าไง
เป็นคนมาแก้บนในช่วงนี้พอดีเป็นงานหลวงพ่อของทางวัดกำแพงแสน
อ๋อ อ่ะ ขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งก่อน
ก็สวัสดีครับผมป๋อง PM ครับผม PM Picture ครับ
PM เนี่ยได้มายังไงชื่อนี้
PM จริงๆผมเองนี่ชื่อป๋องก็เลยใช้อักษรภาษาอังกฤษย่อเป็นตัว P นะครับ
ให้มันง่ายหน่อยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็M เนี่ย มาจากจริงๆผมทำวงดนตรีด้วย PM ป๋องมิวสิกอะไรเงี้ยก็จะตอนนั้นเป็น PMS แต่มันยาวไปผมก็เลยใช้ย่อเป็น PM แล้วก็บวกกับ PM เป็นเวลาการทำงานกลางคืนอะไรอย่างนี้ผมก็เลยใช้
อ๋อ มีความหมาย
ความหมายนี้ครับเป็นช่วงเวลาของพวกผมที่ทำงานกัน PM
ระหว่างหนังกับดนตรีเราเริ่มอันไหนก่อน
จริงๆเราเริ่มมาจากดนตรีครับดนตรีเป็น แนวคาราโอเกะเล็กๆขึ้นมา
เหมือนพวกอิเล็กโทนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเป็นไงผลตอบรับช่วงนี้เหมือนเมื่อก่อนไหม
ใช่อิเล็กโทนใช่ ตอนนี้เบาลงไปเยอะครับ
อืม คือยังไงเราทำดนตรีแล้วเราร้องด้วยไหม
ผมร้องด้วยอาศัยแค่ จ้างนักร้องผู้หญิงมาเสริมผมเองก็ว่าเป็นนักร้องชายในวงร้องเองเล่นเองอะไรเอง
อ่าอ่า ทีมงานเยอะไหมครับ
ก็ทั้งคอนวอยด้วยนักร้องแดนเซอร์อะไรก็แล้วแต่ครับแล้วแต่เจ้าภาพต้องการชุดเล็กเราก็จะไปกันสัก 5 คนพร้อมเด็กๆยกตู้ยกอะไรกันเนี่ยฮะ
อืม
แล้วก็มีนักร้องมาเสริมกันอีกทีหนึงครับ
อย่างสมมติว่าถ้าแบบมี คนว่าจ้างอยากได้แบบ ชุดใหญ่อะไรเรามีขนาดไหนบ้างฮะเอาเกี่ยวกับวงดนตรีก่อน
วงดนตรีก็ผมมีตั้งแต่ชุดขนาดกินเล็กๆนะฮะเวที4 เมตร6 เมตร8 เมตรไปจนถึง14 เมตรก็ประมาณนี้ครับก็
14 เมตร
เป็นรับรองประมาณกินเลี้ยงสัก200โต๊ะอะไรประมาณนี้
อ๋อ 200โต๊ะได้สบายเลย
ได้ครับได้
อืมแล้วแนวเพลงล่ะครับที่เราจะใช้ในการแสดง
เราทุกแนวครับเริ่มต้นก็จะกล่อมๆก็คือแนวลูกทุ่งบ้างสตริงช้าๆเพื่อชีวิต
แนววาไรตี้
หลากหลาย วาไรตี้กัน
มีตลกด้วยไหม
ตลกก็แล้วแต่เจ้าภาพเช่นเดียวกันครับ คือ เราก็จะอาจจะมีแจมไปในนั้นครับแจมไปในทีมงานไปเป็นช่วง
อืม แล้วมีแนวอย่างอื่นไหมแบบโคโยตี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
มีครับ
มีอยู่แล้ว
มีทุกแนวครับ
อ่าฮะ
มีทุกแนว
เห็นจอหนังเราอ่ะเหมือนมีดีเจเปิดเพลงด้วย
มีครับมีครับเราก็พยายามจะ สอดแทรกให้มันหลากหลายขึ้นครับอย่างเจ้าภาพเขาแก้บน มีโคโยตี้แล้วก็ให้มีแก้บนฉายหนังด้วยอย่างเงี้ยเราก็
อันนี้คืออีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
อีกรูปแบบใช่ จริงๆแล้วผม มีพี่ชายคนหนึ่งครับที่ดีเจต้นตูมตามเนี่ยเขาก็
ต้นตุมตาม
ใช่ครับเขาก็จะเป็นคน support เรื่องเพลงให้แก่ทางด้านทีมงานของลำโพงตูมตามทีนี้เราเจอกันเขาก็บอกว่าถ้าเกิดมีงานเกี่ยวกับดีเจนะบอกพี่ได้ จังหวะที่ผมมีเจ้าภาพหาไปแก้บนพอดีแบบว่าฉายหนังด้วยมีโคโยตี้ด้วยก็เลยเริ่มมาจากจุดนั้นเลยเอาพี่ดีเจต้นไปเล่น scratch กันหน้าเวทีเลยแล้วก็มี
อ๋อคือเราเปิดแผ่นหน้าจอกันเลยทีเดียว
ใช่ใช่ <laughs> ก่อนฉาย
โอ้โหน่าจะสนุกนะ
ครับก็มีน้องๆโคโยตี้มาเสริมหน้าจออะไรประมาณนี้
อ่า แล้วอย่างวันนี้จะมีให้ดูไหมเนี่ย
วันนี้ในเขตวัดก็น่าจะไม่มี <laughs> ไม่มี
<laughs> เสียดายเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่
โอกาสไหนที่เราจะได้ดูมั่งในแนวนั้น
โอกาสประมาณงานแก้บนครับงานแก้บนงานกินเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับอาจแล้วแต่เจ้าภาพก็มีเริ่มมีกันเรื่อยๆครับเริ่ม
อืมอืมเดี๋ยววันนี้มีเราใช้เครื่องเสียงกี่ดอก
วันนี้มาในชุด16 ดอกครับ
16 ดอก
16 เขาเรียก16 4 4ก็คือลำโพง24
กี่นิ้ว
นิ้วครับผม
ไว้เท่าไหร่
ใน voice 6
ไว้หกโอ้โหเสียงนี่ไม่ บึ้มบึ้มเลยฮะ
ตัวนี้ก็จะเสียงกว้างขึ้นหน่อย
power amp นี่คือมันหนักหน่วงอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ระดับ UN ละ
<laughs> ครับรู้กันดี
เป็นไงบ้างคะได้เพิ่มเครื่องเสียงอะไรมั่งไหมเนี่ย
เพิ่มเครื่องเสียงมั่งหมายถึง พัฒนาขึ้นมาอะไรก็มีเรื่อยๆครับก็
ใช่ใช่ใช่
ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ อย่างเช่นโปรเจกต์ก็อาจจะเปลี่ยนพวก unit horn ให้มันเป็นขนาดวัตต์เพิ่มขึ้นมาอีกครับ
โอ้
ตอนนี้เราใช้กันอยู่ที่ 450 วัตต์
ตัวนี้อะไรนะอีกาดำ
อีกาดำ <laughs> Super Black
เป็นยังไงมีกี่เขาเรียกว่า มีกี่ไซส์มีกี่ขนาดหรือว่าขนาดเดียว
อันนี้จริงๆแล้วผมเริ่มทำมาเป็นไซส์แรกแล้วทำไซส์นี้มาปุ๊บเป็น4 unit ในปากเดียว ก็เริ่มมีการไปในยุคที่กำลังเปลี่ยนแปลงที่จะมาเล่นเป็นปากเดียวกันอีกต่างหาก
อ๋อเพราะว่าไปหลายที่แล้วเห็นบางจอเขาเริ่มที่จะแบบเอาแค่ตัวเดียวตูดเดียว
ใช่ใช่ครับคือหนึ่งก็ทำงานง่ายอาจจะบางนี้ก็ยกกันง่ายขึ้นครับ
มันยังไงฮะทำไมถึงต้องมาใช้ตูดเดียวหรือมันแรงเกินไป
ตุดเดียวผม คิดว่าที่แนวคิดทุกคนก็อาจจะว่ามันจะกว้างขึ้นแบบจำนวนเราแข่งกันที่24 unit เนี่ยมันก็จะดูแบบอย่างผมเนี่ย24 unit มันก็จะเป็นแค่ปากละ4 4ก็เท่ากับข้างละ12ปาก
คล้ายๆกับว่าเราจะได้เล่นจำนวนให้มันลงตัวกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ข้างละ ใช่ใช่ใช่
อย่างที่เห็นนะที่วางตู้ลำโพงอย่างเงี้ย
ครับ
มันเกือบจะชิดพื้นเลย
ครับผม
มันจะมีผลกับในด้านเสียงไหม
ก็ ผมก็จริงๆแล้วมัน ก็มีครับแต่การวางเตี้ยหนึ่งก็คือเสียงมันจะได้ตั้งแต่ระดับ พื้นล่างขึ้นไปเลยความสั่นสะเทือนก็อาจจะ
เห็นว่าระดับ เรื่องน้ำหนักเบสมันจะรุนแรงเพิ่มขึ้นใช่ไหม
เราลงน้อยลงแต่ว่าเราทำยังไงให้ลำโพงมันอยู่ ใกล้ชิดกับพื้นมาก
ปกติเนี่ยจะตั้งในแนวนี้ไหมหรือว่าเพิ่งจะมาทำ
ก็ แล้วแต่สถานที่ครับผมอย่างนี้ก็ เขาตั้งแบบ พื้นที่กระชับแล้ว
อ่า
พื้นที่กระชับแล้วก็เลย
ก็คือพื้นที่มันได้แค่นี้
ใช่ครับก็เลย
ก็เลยเอาแค่นี้ดีกว่า
ใช้เป็นแนวยกสูง เริ่มทำหนังก็ประมาณช่วง 2555 ครับ ก็ น่าจะประมาณ 10 กว่าปีละโดยจะ ทำมาตั้งแต่ชุดแบบจอเล็กๆครับ จอผมเริ่มทำตั้งแต่ 4 เมตร
เอาแรกๆเลยเนี่ยเราตั้งใจจะทำหนังเล่นๆหรือว่าเอาจริงเอาจัง
แอบลึกๆในใจก็คือกลัวเรื่องของทุนทรัพย์ แต่ว่าใจอยากจะไปรับงานได้เลย แต่ว่าตอนเล็กๆก็ด้วยความที่ พ่อแม่เองก็ไม่อยากสนับสนุนเท่าไหร่เพราะว่าเป็นงานที่นอนดึกอะไรอย่างเงี้ยฮะกลัวคงอยากกลัวลูกแบบทำงานดึกใช่กลัวเหนื่อยก็เลยไม่ค่อยสนับสนุนแต่ด้วยความแบบชอบแล้วก็รักในเรื่องนี้จริงๆก็เลย
มันเหนื่อย ใครก็ต้านไม่อยู่
มี ครับ <laughs> ด้วยความแบบเก็บเล็กผสมน้อยครับแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็น
กว่าจะเป็นรูปเป็นร่างเงี้ยกว่าจะเก็บหอมรอมริบซื้อหน่วยหนังมาได้สักชุดเนี้ยแรกๆเลยเรามีอะไรมั่ง
ครับก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงอยู่แล้ว ก็เหลือแค่เรื่องจอกับตัวฉายยุคที่เริ่มเข้าดิจิตอลแล้วเริ่มจะเป็นโปรเจคเตอร์อะไรพวกนี้แล้วครับก็เลย คิดว่ามันไม่เกินฝัน
ต่อไปเนี่ยเรายังอยากจะเพิ่มอะไรอีกในหน่วยหนังของเรา
หน่วยหนังเหรอครับตอนนี้อุปกรณ์เราถือว่าเรา เป็นชุดมาตรฐานแล้วเป็นฟอร์มพื้นฐานได้แล้วก็ความคิด ก็น่าจะเป็นความชัดเจน ของเครื่องฉายอะไรประมาณนี้ครับ อย่างยุคนี้ก็รู้สึกจะก้าวไปเป็นระบบเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยอนาคตน่าจะมีบ้างอยากจะ ทำเป็นแบบจอรับรองไว้สักจอ12เมตรจอ10เมตรอะไรได้บ้างด้วยตอนนี้เรามีใหญ่สุดแค่8เมตร
ราคาว่าจ้างอย่างเงี้ยเรามีชุดกี่ขนาด
เอาแบบรากหญ้าเลยทั่วไปแก้บนบ้านๆเลยนะครับก็คืออย่างอุปกรณ์สักเบสข้างละ2ใบ จอขนาด6เมตรนะฮอนสักข้างละปากเนี่ยก็ผมรับอยู่ที่ 4,500 4,500 ต่อหนัง
แล้วหนังอะฮะหนัง
โป๊ยเซียน1เรื่องแล้วก็หนังไม่ได้บุ๊ก1เรื่องครับ
อ๋อแล้วแต่ว่าเจ้าภาพจะขอแต่ไม่เกี่ยวกับหนังใหม่นะ
ใช่ใช่ ไม่เกี่ยวครับอันนั้นไม่ได้แน่ที่2ที่3ก็จะมีชุด
ครับ
อย่างที่มาวันนี้นะครับอยู่ที่ชุด 6,000
ฝากอะไรถึงหน่วยหนังหรือคนที่อยากจะเข้ามาในวงการหนังกลางแปลงหน่อย
ก็ ด้วยความเชื่อครับที่เห็นตอนนี้มันผมดูใน โซเชียลก็เห็นพวกทีมงานหนังที่เริ่มจะก่อสร้างกันก็หลายทีมงานครับก็หลายๆท่านก็อาจจะมาจากหน่วยเล็กๆจอ4เมตร3เมตรแต่ผมเชื่อว่าอนาคตของทุกท่านนะครับถ้ามีความรักในเรื่องของวงการเครื่องเสียงวงการภาพยนตร์เนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านสามารถต่อยอดแล้วก็ไปต่อกันได้อย่างแน่นอนครับผม
เบอร์โทร
เบอร์โทรก็ 0800244651 ครับ
พี่เจ้าภาพใช่ไหมครับ
อ๋อผมมาแก้บน
แกบนจอไหนสองจอเลย
จ้าง จอเดียวครับ
จอ PM
PM ครับผม ก็เลยมาไม่ทันเลย
พี่แก้บนเกี่ยวกับอะไรบอกได้ไหม
อ๋อผมบนหลวงพ่อวางสำเร็จก็เลยมาแก้ครับผม
สำเร็จ อ๋อคืนเดียว
คืนเดียววันนี้ลูกสาวได้เป็นครูก็เลยแก้บน
โอเค อ๋อครับผม
ครับผมครับครับ
อันนี้เจ้าภาพคืนนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับผมครับครับครับ เดี๋ยวบอกผู้ใหญ่ที่ให้
ครับผม
มาเลยนะ
ได้เลยครับจะได้ไหว้ครูแล้วก็ลูกศิษย์ก็จะได้รอเลยครับ
อ่า ไม่เป็นไรเก็บไว้เนี่ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวผมเป็นลูกศิษย์เอง
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเข้ามา ดู นี่คือเราเปิดเป็นระยะใช่ไหม
ใช่ครับก็ เว้นให้เขาขายธูปเทียนอะไรท
อืมี่
วัดก่อน
พี่ได้บุ๊กหนังไว้ไหมฮะว่าฉายเรื่องอะไรหรือแล้วแต่
ให้ทางเจ้าของร่างจัดการเลยครับ
เดี๋ยวนะต้องมาจุดธูปอะไรอีกปะ
ไม่ต้องเดี๋ยวจุดที่มันโดด
นะหลวงพ่อ
จัดการได้เลย ไม่ต้องซีเรียสจ่ายได้จ่ายได้
ก็ น่าจะ3 ทุ่มครับเพราะว่าเขาให้ใส่3 ทุ่ม
อ่า
ต่อแล้วเรื่องแต่พรุ่งนี้ผมน่าจะอยู่อีกคืน
ที่นี่นะ
ครับร้านค้าน่าจะจ้างอยู่ต่อ
ครับ ครับ
อ๋อมีเจ้าภาพต่อเหรอ
ครับ
ที่เดิมปะ
ที่นี่ครับน่าจะอยู่อีกคืน
เดี๋ยวเขารอเขาไว้ครูอยู่เนี่ย
ก็รอ
ครับ
ปกติมาลงที่นี่บ่อยไหม
ครับก็3 ปีแล้วครับเป็นงานปีก็จะมาลงเนี่ยอยู่
ที่นี่
นี่เลย
<laughs> นู่นภาคนู่นผมอ่ะเที่ยเดินมาบอก
ก็รู้ ให้เขาลงมาเลยเราหลวงพ่อดีไปซีเรียสอะไร
ไม่ใช่เราไม่ใช่ศิษย์วัดลำว่านเลย
จัดได้เลยไม่ต้องซีเรียส
ของพี่นี่ฉายกี่คืนเนี่ย
พรุ่งนี้คืนครับ
พรุ่งนี้คืนนึง
ครับ เรายังอยู่คู่กันอีกหนึ่งคืนใช่ไหมครับ
กาเหว่าภาพยนตร์นะครับ
นั่ง
<laughs> โอ้โห
นั่งคุยกัน
ไม่ได้ครับ
ไฟพอป่ะ
เมียผมซักกางเกงเขาชอบบ่น
บอกไฟพอป่ะ โอเคครับ
วันนี้ไม่ได้ลงนั่งร้านเนาะ
ได้ครับ
นี่ยืนอาศัยพี่เขาอยู่เลย
พี่วันนี้ลงไปกี่เมตรอะจอเนี่ย
7 เมตรเหมือนกันครับ
7 เมตร
ครับ